ไม่สนุกเลย แต่นี้เป็นห่าน
Okay.
นี่เราจะมีสิทธิ์ฆ่าใครก็ได้ แต่ว่าเราควรจะต้องเลือกฆ่าคนที่เราคิดว่าเป็นเป็ดนะเพราะถ้าเราไปฆ่าห่านเนี่ยอาจจะส่งผลเสียได้ไอ้ quest รูปภาพนี่มันต้องทำยังไงฮะ โอเค มันต้องกดซ้ำๆผมก็นึกว่าปัด
ใช่ใช่ ไม่รู้เอ้ามันนี่ตาย
นี่ไงไอ้โบ๊ทบอกว่า
กูอะไรกูอะไรกูอะไร
จะโบยโบ๊ทบอก
ไอ้เหี้ยแล้ว
โบยโบ๊ท
ใครอีก
ใจเย็นใจเย็นแน็กไอ้สัตว์นี่โบยกูอีกแล้ว
เมื่อกี้ผมอยู่กับเวมกับอยู่กับใครนะ
อยู่กับเวมกับ
จริงๆนี่อยู่กับไอ้แน็กนะตอนไฟดับเดินไปเจอมันแล้วก็เดินไม่แก้ไฟ
เริ่มมาอยู่ล่างขวากับ
ไม่นี่กดกระดิ่ง
กูกดกระดิ่งเพราะมันไฟดับ คือเริ่มมากูอยู่ซิมโบกับซิมโบล่างขวากูอยู่ไอ้แน็กล่างขวากูเดิน
ใช่แล้วมัน
เอามอย
อ๋อ
โอ้โห
เวมไปบอกใครเนี่ยเป็นสติ๊กไก่เปียวเหรอฮะใครอยู่เออใช่ไหมเนี่ย
ใครไปปั่น
คุณคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่หรือเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น
อะไรกันนี่
กูไม่เจอไม่ใช่กู
เอางี้
ผมก็ไม่เจอเหมือนกัน
ถ้าสติ๊กอะเมื่อกี้ที่กูเห็นล่าสุดอะคือเปียวกับ เวมอะมาแก้ไฟ
โอเค
อ่ะกูเจอให้แน็กกับโวยวายอยู่ข้างล่าง
ไม่มีคนกดสั่นกระดิ่งต้องลงโหวตใครเนี่ย
ร้อยคิดก็เจอเหมือนกันนะเอเวม
ตอนไหนอ่ะ
ใช่ไหมเดินผ่านไป
อ๋อโอ้โหตรงนั้นคนเยอะ
อุ้ย
ใช่ฉันสิ
ไอ้เหี้ยเก็บ
ไอ้โหวต
ไม่ดิ
เนี่ย
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยอันนี้คือถ้าเดาไว้เป็น assassin แสดงว่าก็เหลืออีกหนึ่งอะดิเดี๋ยวนะ
ได้แล้ว
แก้กันเสร็จยังเนี่ย
อ้าว
โอ้โห
โอ้โห
ทำไมมันง่ายจังอ่ะ
ขอดูหน่อยสิจำไม่ได้
ทำไมไวจังอ่ะ
วันเลยเหรอ
อ๋อมีเดียมนี่จะรู้ว่าตายไปกี่คน
มีข้างบนใครบ้างวะเจสกับจานเจอยู่ห้องอาหารไม่ใช่ไอ้ก็นี่กูตะโกนเมื่อกี้
บุญนี่ตายตรงไหนอ่ะ
ไปเจอที่ไหน
เจอได้ไงก็เป็นคนฆ่า
มันต้นเกมมากเลยนะ
เปียวไปบอก Canadian อะไรอย่างงี้เปล่าใครเป็น Canadian ป่ะเรา
ใครเป็นคน report นะฮะ
เนี่ยแค่รูปโขงขึ้นที่เวมอาจารย์เจเห็นปะรูปประโขงคือคน report
แปลว่าเวมรีบชิง report ป่ะเพราะว่าเวมเจอผมแล้วค่อยกด report ป่ะ
ไม่ยังไม่เห็นจานเจเลยนะเจเห็นผมเหรอ
แล้วเมื่อกี้ใครวิ่งมาเจอผมวะ
เดินมาคนเดียวผมเดินจากข้างล่าง
เดี๋ยว
ซ้ายอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่จาน
เวมแหละ
บนซ้ายอ่ะผมทักจานเจอยู่นะผมทักว่าอะไรนะมีปืนอย่าเพิ่งยิงผมนะที่ผมบอกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่คือเมื่อกี้ผมวิ่งมาเจอใครสักคนแล้วก็กดขึ้น report เลยแต่ผมว่าน่าจะเป็นเวมเหมือนเวมกลัวว่าผมขึ้นไปแล้วผมจะเจอศพแล้วชิง report หรือเปล่าหรือยังไงเวมก็เลย report ก่อน
สูตรนี้เคยเล่นอยู่ กูเรียกใครดีๆเฮ้ยแล้วคนอื่นว่าไงเนี่ยแป้งหมี่โดนใบเหรอ
ไม่เอาง่ายๆไม่ใช่จานเจกับมาชี่ในสายตากูเดินไม่ทันหรอก
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ้าวผมโดนเฉย อะไรกันแน่ เห็นไหมเวมใช่ปะ <laughs> ผมเดาถูกแต่ไม่มีใครเชื่อผมผมเดาถูกแต่ไม่มีใครเชื่อผมคริสนี่แหละแป้งหมี่ต้องโดนฆ่าแน่ๆโอ้โหสองคนเลยคริสกับเวมแป้งหมี่ไม่น่ารอดเรียบร้อยยินดีต้อนรับ
เอา
เวมจะฆ่าแล้ว report เพื่ออะไรเวมก็อยู่เวม
ใช่เพราะเวมเดินตาม
เวมวิ่งตามเจสอยู่ยังบอกว่าเดี๋ยวเวมตายเดี๋ยวเวมโดน
แต่ไม่ใช่ไอ้แน็กอะไอ้แน็กอยู่กับกูสติ๊กเลยนะ
อ๋อกูพูดไปอีกอย่างหนึ่งก่อนที่จะเริ่มโหวตได้ถ้ากูโดนยิงคาโต๊ะคือเวมยิงเห็นนะ
ใช่เหรอ
อันนี้ มีเวมคนเดียวที่รู้ กูบอกเลย
เอ้า นี่ไง
เป็นไงล่ะบอกแล้วว่าแวม
โอ้ยเนี่ยโหวตเบมเมื่อกี้โหวตเบมนะ
ใส่ชุดมาสะเท่เลยตายห่าก่อนเป็นคนแรกเกือบทุกตาเศร้าใจจริงๆโอ้เป็นโดโด้อะว้าว มีใครฆ่าผมอีกไหมเนี่ยตานี้ทุกคนไปเลยเดี๋ยวผมอยู่กับแป้งเอง
Okay.
เฮ้ยพี่แน็กวาดจุดหรอ อ้าว
จุดไฟอ่ะ
เเปียวตายอยู่ทางขวา
อ้าว
ไอ้จุดไฟทำไงวะ
ใคร report ก็คนนั้นแหละตาเนี่ย
มันเกิดมาพร้อมผมเลยเกิดมาพร้อมผมแต่ว่า
ไอ้นี่เปียกอีกแล้วเหรอไอ้เหี้ยไอ้เปียกไอ้สัตว์ไม่รู้
bye bye
กูโดนไอ้เปียวกับใครวะไอ้ทีมสองคนน่ะแม่งโกหกกันเลยดิ
แต่เปียวมันชอบ
เดี๋ยวก่อนนะ
ขนาดเมื่อวาน
โดโด้มันต้องยังไงวะผมจำไม่ได้
ก็โดนลุม report เหมือนกัน
โหวตแล้วอะโหวต
แล้วสรุปมันเป็นจริงเปล่าวะตอนนั้นอะ
ตอนนั้นมันเป็นจริงไงฆ่ามันแล้วก็โดนลุม report
เป็นจริง
พอเขาอยู่กันหมดเลยด้วย
เจี๊ยบ
ไม่
อุ้ย
โอเคเบสจ้า
อันนี้ฆ่าตัวตาย
ไม่แต่เบสมันโหวตไปแล้วนะเว้ยมันยิงได้เหรอต้องโหวตใครล่ะคลิปใช่ไหม
ตอนที่กูฆ่าเปียวแล้วกูก็โดนลุมโหวตกูก็ยิงตัวเองอย่างเงี้ย
ยิงตัวตายกูจำได้
อุ้ยมีคนโหวตผมด้วย
แสดงว่าเป็ดเหลือหนึ่งตัวธรรมดาเหลือหนึ่ง
แป้งจะหนีไปไหน
อะไรกันจุดไฟไหนวะอันนี้มันไอ้นี่ป่ะที่มันเดี๋ยวไอ้สัตว์อันนี้จุดไฟหรือลากเส้น
ทำตัวให้น่าสงสัยเข้าไว้คือผมจะชนะก็ต่อเมื่อผมโดนกดโหวตออกเนาะควันเต็มไปหมดเลยควันเต็มไปหมดเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
ก็บอกโลได้แล้วดิ
น่าจะ
จริงๆก็ได้
คิดว่า
แต่ว่าตอนผมอ่ะเป็น technician แล้วก็ผมเห็นว่าไอ้วงแดงๆอ่ะ อยู่แถวแถวพี่มาร์ท ฮาร์โมนี่
ชื่อกูคนแรกเลย
พี่แน็ก
เมื่อกี้
อ้าวไอ้ขวามัน
Technician มันทำอะไรได้ฮะมุดท่อ
ไม่ technician จะเห็นคนใช้ skill ตัวร้ายจะมี skill ให้ใช้ ถ้าตัวร้ายใช้ skill จะเห็น
Okay.
เมื่อกี้แป้งหมี่ดูอาจารย์เจอาจารย์เจไม่ได้ฆ่าใคร
แล้วแป้งหมี่เป็นอะไร
ม่วงแน่ๆเลย
เจ๊โดนใบเหรอ
ข้าวกินข้าวอยู่
ปกติพี่แหละจะบอกว่าเอาเลย
ผมควรจะเป็นอาชีพอะไรดีอ่ะช่วยคิดให้หน่อยดิ
ไงก็จานเจปะเนี่ยบวชมาชีเว้ย
ทำไมอ่ะ
แต่อาจารย์เจเป็นเป็ดขาวมีบูแหวนนะ
คิดบอกว่าคิดเป็น technician
ผมเป็น spy ก็ได้ผมเป็น spy
มั่นใจว่าไอ้แน็กอะไม่ใช่เพราะว่าไอ้แน็กมาถึงใส่บอกว่าไอ้เปียวบอกว่าเป็น Canadian เพราะงั้นไม่ใช่ใช่ไอ้แน็กเพราะมัน
แป้งเป็นอะไร
อ้าว
เป็นนักสืบไง
ก็เหลือมา พี่มาพี่มาเป็นอะไร
เป็น medium อะไรร่างทรงร่างทรง
โอเค
ไปคุยกับวิญญาณให้หน่อยไปคุยกับวิญญาณให้หน่อย
เอ้าทำไมกลายเป็นผมเฉยเลย
ได้ไป3 skip เลยมันที่เอ้ยหรือพี่มาเป็นโดโด้เนี่ยถ้าไม่ใช่ก็ต้องจานเจนะเฮ้ยชนะแล้วเย้
มันลุ้นกันโอ้ยแต่สุดท้ายแต่ได้เป็น sheriff ได้เป็น sheriff ฆ่าได้อยู่
ไปแล้วเฮ้ยไม่ขีด
เอ้ยตรงนี้ก็มีลายเส้นนี่นะ
เสียงแค่ว่านี่ช่วยนะ
ไปไล่ทำ quest ไปเรื่อยๆแต่จริงๆตานี้เราเป็น sheriff เราสามารถแบบฆ่าต้องสงสัยได้นะเพียงแต่เรายังหาผู้ต้องสงสัยไม่เจอ
โอ้โห
ใครเป็นหารีบๆทำ quest แล้วกันนะโอกาสชนะสูงส่งมากเลยนั่นไง
พี่น้องเต็มๆเลย
แต่ว่าเหรอ
ไม่ใช่
คือกูเดินออกซ้ายมากับพี่น้องอ่ะแล้วมาชี่ปิดล้อหนีแพรวา
ก็แย่แล้ว
แพรวาแค่ส่วน
พี่เจนปะเนี่ยไม่ได้แพ้ไม่ได้ฆ่าเลย โอ๊ย
หนีความผิดเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
แหมเป็ดสามชัดเจนแล้วเจสแหละ
เจ๊ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เจสเห็น mimic แบบเป็นเป็ดเจสก็เลยถามว่าเป็ด3เหรอตาต่อไปโหวตเจสได้เลยจริงๆผมไปฆ่าเจสเลยดีกว่าเพราะว่าผมเป็น sheriff เป็นนายอำเภอฆ่าได้ตามหาเจสดีกว่า
อ๋อ
เจสอยู่ไหนอุ้ย
แม่ก่อ
เตี้ยแล้ว
แป้งหมี่ไปยิงไอ้แน็กทำไม
ไล่แป้งหมี่อ่ะ
เออยิงมาเถอะ
สี
อย่าดีนะไม่เดินไล่แป้งหมี่
ไล่แป้งหมี่เว้ย
เขาเพิ่งจากเราไปเองใช่ไหมพี่เจษ
ใครนะ
มันเพิ่งบอกกูเองว่ามันเป็น Canadian
อะไรเนี่ย
ผม quest หมดแล้วทีนี้เนี่ยผมสันนิษฐานว่าไม่เจสก็น้องคนดีหรือน้องคนที่อะไรสักอย่างเมื่อกี้
อ้าวใครฆ่าคือมันนี่
ไม่เดินตามกูไหมเป็นเดี่ยว
แป้งหมี่พี่แป้ง เป็นเดียวศพที่ไหนอ่ะ
เป็นเป็ด
ผมว่าเจสกับน้องคนสาม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เบสเหรอ
แต่เมื่อกี้กูเดินมาเจอเบสนะ
ไอ้อันนี้ศพอยู่ไหนเนี่ย
ศพอยู่ บนขวา
ไม่ใช่
เห็นจานเจ อยู่แถวห้องน้ำอ่ะ
หน้าห้องน้ำอ่ะ
ไอตอน sabotage มีใครโดนขังปะตรงไหนกันนะ
กำลังจะไป ทางผมอยู่เจาะประตูอยู่ตรงประตูบนซ้ายอ่ะผมเจาะประตูบนซ้ายอยู่
บนซ้าย
ไอที่ไอเบสอยู่เบสเปิดประตูแม่งดีดหน้ากูเลย
ไม่รู้จะวิเคราะห์แต่ผมว่าเจสมีความน่าจะเป็นสูงมาก
พี่น้องโดนใบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โดนอ้าวพี่ไม่ได้ยินเหรอ
ได้ยิน
ไม่ได้
โหวตเจสแล้วกันยังเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองอยู่
ไฟพี่มันเบาอีกแล้ว
เจไม่พูดเจ
ทำไมมึงตัดสินกูอย่างนี้เนี่ย
ไปเป็นเป็ดบอกมา นี่ไงอยู่แถวเนี้ยแหละ ชัวร์
เจสไม่เนียนเลย เจสหรอ
เจสแหละ
เห็นเดี๋ยวดิ
แล้วแพรวาคือสองคนที่โยนพี่กับไอ้เจสก็คือโยนฆาตกรสองคนเลยนะที่พี่เห็นก่อนนะ
เรียบร้อย
ตรงนั้นอ่ะ
นี่สัญชาตญาณผมถูก สำหรับอันนี้ขอบคุณมากครับในการติดตามวันนี้เกม Goose Goose Duck ก็ไม่ง่ายนะฮะเกมนี้ลูกเล่นและความตื่นเต้นเนี่ยที่มันเหนือกว่า Among Us ก็คือไอ้เรื่อง skill ของอาชีพที่เสริมเข้ามาเนี่ยทำให้มันมีลูกเล่นเพิ่มขึ้นแต่ในความที่ลูกเล่นเพิ่มขึ้นเนี่ยเหมือนการลักษณะเกมมันก็จะซับซ้อนมากขึ้นด้วยทำให้บางทีแบบถ้าใครที่เคยชินกับ Among Us อาจจะชอบแนว Among Us มากกว่ามันจะเพลินๆเล่นง่ายๆกว่าอันนี้มันต้องคิดเยอะกว่านะครับ